สามสัญญาณที่บอกว่าไข่ตกแล้ว สวัสดีค่ะหมอหน่อยเองนะคะ วันนี้มาให้เทคนิคคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีน้องนะคะ แล้วกำลังติดตามหาวันไข่ตกของตัวเอง จริง ๆ แล้วจะมีสัญญาณง่ายๆที่เราสามารถสังเกตร่างกายของเราได้ สัญญาณที่หนึ่งนะคะก็คือจะมีมูกไข่ตกค่ะ มูกไข่ตกนะคะ จะมีก่อนที่ไข่จะตกออกมาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ลักษณะของมูกไข่ตกเนี่ยก็คือจะเป็นมูกสามารถยืดได้เหมือนไข่ขาวดิบค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากมูกช่องคลอดโดยทั่วไปนะคะ การที่เจอมูกไข่ตกเนี่ยนะคะ แสดงว่าเป็นสัญญาณที่เอสโตรเจนเริ่มทำงานสูง แล้วก็ไข่กำลังจะตกแล้ว ดังนั้นเป็นช่วงโอกาสท้องที่สามารถเริ่มทำการบ้านได้เลยค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือแผ่น แอล เอช นั่นเองค่ะ ใครที่ตรวจแผ่น แอล เอช นะคะ ตรวจอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พบว่าขึ้น สอง ขีดเข้มเท่ากันนะคะ นั่นก็แสดงว่ามี แอล เอช Surge แล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้ไข่ตกแล้ว เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าไข่กำลังจะตกแล้วให้เริ่มทำการบ้านได้เลยค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ ใครที่ติดตามอุณหภูมิกายขณะพักนะคะ ก็คือการวัดอุณหภูมิตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ แล้วก็ติดตามใน